โดย
น้องไปจ้างมือหนึงได้จักพัน
เศร้าหา
มือหนึงน่ะหมดมือน่ะ
โดย
โอ้ได้เข้ากิโลปลายหน่อยนึงเนาะ ครับสบายดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าจะอยู่ในอ่าประเทศต่างประเทศเนาะบ่าวลีก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องก็ตอนนี้เฮาก็อยู่ระหว่างการ ระหว่างกลางของการเดินทางเนาะที่จะออกเดินทางไป เยี่ยมยามน้องเลิศเนาะพี่น้องเนาะพอดีว่าในช่วงระยะผ่านมามี เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะคอมเมนต์เข้ามาเนาะ อยากให้เฮาหั่นไปเยี่ยมยามน้องเลิศเนาะ บ่ฮู้ว่ามันแมงมันหยังพี่น้องบักหลายตอนนี้ คล้ายๆกับยุงแต่บ่แม่นเนาะ ก็เนาะเฮาก็มีโอกาสได้เข้ามาบ้านเฮาก็เลยว่าอยากเข้าไปเยี่ยมยามอ่าทางน้องเลิศว่าเป็นจังไดชีวิตเดี๋ยวนี้เนาะอ่าน่าจะเซ็งโรงเรียนแล้วแล้วล่ะเพราะว่าโรงเรียนแต่ละบอนอยู่อยู่แถบนี้เขาเจ้าก็ปิดหมดแล้วเนาะก็เลยอยากไป อ่าสอบถามเบิ่งว่าทางน้องเลิศกับอ่าเอื้อยของเพิ่นนั่นได้เฮ็ดให้บ่สำหรับปีนี้เนาะหรือว่าบ่ได้เฮ็ด หรือว่าเป็นอะไรก็บ่ฮู้เนาะเฮาก็บ่ได้เมื่อโดนแล้วเฮาก็ อยากไปเยี่ยมยามแล้วก็ไปอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นนำกันเนาะเพอมีหลายคนถามมาเนาะก็โอเคเฮาออกเดินทางพร้อมๆกันแล้วเนาะ พอดีเฮามาก็มาเห็นเขาเจ้าตำข้าวเนาะ ก็เลยมา อ่าถ่ายให้อ่าพี่น้องได้เบิ่งนำกัน เอาผู้เดียวตามสองครกเลย <laughs> เพราะมันคือว่าบ่แม่นเขาให้ที่นี่แม่น่ะนี่
แม่น
แม่น่ะมันคือว่ายับๆไปเนาะเอาไก่ก็สิกินบัดนี้ <laughs> ไก่มันอยากกินข้าวโอ้ตำไปพร้อมบ้านไก่ไปพร้อมตำจักเทื่อจึงได้ข้าวสาร
สาร
ตำจักเทื่อจึงได้ข้าวสาร
สองสามเทื่อเออ
สองสามเทื่อเนาะ <laughs>
มือมือตั้งกูจอมตั้งกูพูดกูเรื่องอ้อเออกูจะอ่านนะกูมือมือตั้งกูงะกูมือ กีพยอมนี้ที่มาเลื่อยแล้วข้ามมา มันมากเป็นหุ่น
เลี้ยงไก่หลายเนาะ <laughs> โอ้ไปตำสองโคกเลยตำโคกนั่นแล้วก็มาตำโคกนี้อีกบ่เอาไปซีอ่ะคือบ่เอาไปซีอยู่ห้องซีเฮา
สีมันบ่มี
บ่มีอ่าได้ตามหมอเนาะ <laughs> ขอบใจหลายๆก็โอเคเนาะตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดเพื่อนของน้องเลิศเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องก็ยังปกติดีเนาะเดี๋ยวเราจะสำรวจเบิ่งรอบๆให้ทุกคนได้เห็นนำกันเนาะแต่ว่าเราเห็นอันอุ้มน้ำมันซึมเนาะพี่น้องเนาะน้ำซึมออกมาเนาะมีน้ำลายบ่โอ้น้ำลายเอาพี่น้องเนี่ยเกือบเต็มเลยแต่มันซึมเนาะน้ำเต็มเลยโอ้มามาน้อยของผู้ใดนี่มันของน้องเลือดฮะอึ๊บเพิ่นกำลังหนึ่งเข่า มันนอกก็ได้เลย มานั่งนอกก็ได้ อ่ะมา น้องหนึ่งเขามานั่งนอกนี่ก็ได้นั่งเลย สบายดีเพิ่นเด้
สบายดี
อ่า หนึ่งเขาอยู่ที่
โดย
เอื่อยไปทางใด
ไปให้
ไปให้ แม่นให้ของผู้ใด
ให้คนละถึง
บ่แม่นของน้องกับเอื้อย
บ่
น้องอ่าน้องกับเอื้อยก็เฮ็ดติ
โดย
เฮ็ดเฮ็ดกว้างบ่
กวางเฮ็ดซอง
สองหยัง
เฮ็ดซองให้
สองให้จะได้สองให้
เฮ็ดให้ซองบอน
เอาเฮ็ดให้สองบอนอ๋อ บอนหนึ่งอันปลูกข้าวหมดจักกะลง
กะลงทอง
กะลงทอง เฮ็ดสองบอนพุ่นเนาะ
โดย
โอ้น้องก็ได้ไปทางบ่
ไป
ไป เป็นอะไรโรงเรียนเสียงแล้วล่ะ
โดย
ได้ที่หยังปีนี้
อาจารย์บ่บอก
บ่บอกเทื่อ อ่าอันนี้หนึ่งเข้าท่าเอื้อย
โดย
จักหน่อยเอื้อยมาติ
โดย
อันนี้เพิ่นมาแจกอ่ะ
โดย
ตะโลไหมเนาะ อันนี้ดังไฟหยังอันนี้ นะ น้องดังเฮ็ดหยังอันนี้
ดังปะ
ดังปะแม่แตงกินติ
โดย
มีหยังกินข้าวมื้อแลงนี่
บ่
ยังบ่มีเทื่อ <laughs> เอาบ่ซั่นเอื้อยไปเวียกมาสิเอามาหยังให้เอื้อยกิน
บ่มีหยัง
บ่มีกินข้าวละลาแล้วเนาะ
โดย
กินข้าวกับแจ่ว ดอกไฟมันยังยังดีติ
ดี
ดีเนาะ น้องอยู่ป สี่อ่ะ บ่แม่น
มมสอง
มสองเนาะ ปีหน้าก็มสามเนาะ
โดย
อ่า <laughs> ย้อมผมมา ผู้ใดย้อมให้
กด
<laughs> เบิ่งเอาอันน่ะรีโมทมาเออเบิ่งอ้ายลองเบิ่งไฟเบิ่งอันนี้ที่
โดย
เห็นอะไรละอ้ายลืมแล้วก็
เฮ็ดวันนี้
อ๋อ อ๋อ ออฟออนออน ฮะ คือบ่ฮู้ ลองมาดู อ๋อ <laughs> โอเคเนาะ ตัวนี้ก็ยังดีที่ตัวทางในก็
โดย
ป้าเฮือนคือเปื้อนแท้ ถูเดี๋ยวเนอะมันหนาเนอะ
โดย
ถูเฮือนมันสะอาดเนอะ เด็กน้อยมาเบิ่งบักหลาย สบายดีมันรู้เป็นบ่ สบายดีเบิ่ง เออ <laughs> มื้อนี้น้องไปหยังมื้อนี้น่ะ
บ่ได้ไปหยัง
เอาน้องเอาหลาน
โดย
อืมอยู่กันท่าเอื้อยเนาะ แต่ว่าบ่มีหยังแต่งกินซ้ำเบิ่งเอื้อยมากับพาอันมื้อหน้าว่างๆกับพาเอื้อยอนามัยเรือนเด้อบ่ต้องมันเปื้อนนะ
โดย
เสื้อน้องซักเด้อเสื้อน่ะ บ่ได้ซักจักมื้อแล้ว
ซักแล้ว
ซักแล้ว
เปื้อน
มันหักเปื้อน อ่านุ่งมื้อหนึ่งก็ซักแล้วเนอะ
โดย
ย้านเป็นพยาธิ ปีหน้าก็มสามเนาะ บ่ได้มาหลายอ้ายบ่ได้มาโดนแล้วเนาะบ่ได้มาหาโดนเนาะ
โดย
สบายดีหมดติ
สบาย
บ่ได้เป็นหยังเนาะ อันมื้อคืนนี้ฝนตกบ่
บ่
บ่ตกเอาน้ำอยู่อุ้งหั่นเอาทางใดมาซั่น
ฝนตกตอนนั้น
โอ้ฝนตกตอนนั้นแต่ว่ามันก็ยังอยู่อยู่เนาะ
โดย
อืม ได้ใช้น้ำมันเนาะเนาะ
โดย
พอสบายอยู่เนาะ
สบาย
<laughs> แต่ว่าอ้ายเบิ่งมันคือซึมอยู่มันบ่ออกอ่ะ
บ่
บ่ออก คือสิออกอยู่แต่ก็ออกน้อยนะเบิ่งแบบว่าอ้ายเบิ่งมันซึมอยู่นะ
โดย
มันคือสิย่อยออกมา ได้จักมื้อแล้วฝนตกได้น้ำส่ำนั้นน่ะ
สามมื้อ
สามมื้อโอ้ก็ยังหลายอยู่เนาะ
โดย
อืม คิดว่ามันตกมื้อคืนนี้ เด็กน้อยก็สร้างเปิด <laughs> สร้างเปิดดอกไฟ โอ้โธ่ อันนี้กล้วยขี้เหงื่อ
โดย
ผักบ่ได้ปลูกแล้วผักน่ะ
บ่
หัวเปียมาแล้วเนาะ ช่วงนี้ไปให้ทุกมื้อแล้วเนาะ
โดย
อืม ซักเขาให้แล้วเลิศ
ซักแล้ว
ให้นอนน่ะ ออกแล้วบ่
ออก
ออกละงามอยู่ติ
งาม
งาม จักหน่อยก็จะจะได้ไปเสียหญ้าเนาะ
โดย
อืม เดี๋ยวได้เฮ็ดให้สองบอนพุ่นน่ะ น้องเริ่มช่วยเอื้อยตั้งแต่ยามทางพุ่นมา
โดย
ไปโรงเรียนเด้ ไปโรงเรียนได้ทางให้เด้
โดย
เอาแฮงนำชาวบ้านติ
โดย
ช่วยกันเนาะเวลาของเจ้าเฮาก็ไปช่วยเขาเวลาของเฮาเขาก็มาช่วยจังนี้ติ
โดย
อ๋อ หนึ่งเข้าท่าเอื้อย เบิ่ง โอ้ติดหนังสือหนังหยังใส่เฮือนเนาะ ข้าวกินกันยังติเลิศ
ยาก
ยังอะ
บ่
บ่มี
โดย
ข้าวหมดแล้วข้าวให้น่ะ
หมด
หมด เอาทางใดมากินเอาทางใดมานึ่งอันซั่นอันนี้น่ะ
ซื้อ
ซื้อเอา
ซื้อนำอาจารย์
กิโลหนึ่งเท่าใดล่ะเดี๋ยวนี้
โลสิบห้า
สิบห้าพัน เอาเอาเงินทางใดมาซื้อบัดนี้
ไปซอกจาง
ผู้ใดไปจ้าง
อีจานจางทางให้มันยัง
น้องก็ไปนะ
โดย
น้องไปจ้างมือหนึ่งได้จักพัน
เศร้าหา
มือหนึ่งน่ะหมดมือน่ะ
โดย
โอ้ได้ข้าวกิโลปลายหน่อยนึงเนาะ กิโลสิบห้าได้กิโลปลาย ไปจ้างทางให้เขา
โดย
เอื้อยก็ไปดิ
ไป
ไป เอื้อยได้มือหนึ่งเท่าไหร่
สามสิบ
สามสิบผู้ใหญ่ได้หลายหน่อยนึงเนาะ
โดย
<laughs> เอื้อยนี่ได้ได้ข้าวสองโลสองกิโลเนาะ
โดย
น้องได้น้องได้กิโลปลาย ผู้น้อยเนาะเขาให้จำนั้น เขาเลี้ยงเขาพร้อมติ
บ่
บ่เลี้ยง เอา ได้น้อยเนาะซะเนาะ
โดย
มื้อหนึ่งสามสิบพันกีบก็ถืออยู่ ประมาณห้าสิบปลายบาทถ้าเป็นเงินไทย ห้าสิบปลายบาทไปซื้อ เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วข้าวสารน่ะ
บ่
บ่มี บ่มีจักหน่อยเลย
บ่
เอา ว่าซั่นถ้าหมดอันนี้ก็มีแต่จะไปซื้อไม้เนาะ
โดย
ช่วงนี้ก็ช่วงเฮ็ดเวียกได้เนาะบ่ได้ไปจ้างหลายปานใด
โดย
เนี่ยอ้ายเอาเงินให้นะเอาไปไปซื้อเอาซื้อกินก็ได้ซื้อข้าวก็ได้นะ
โดย
เงินของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากมาไว้นำอ้ายแบบนี้นะ อันนี้ร้อยบาท ร้อยบาทนี่เดี๋ยวนี้ได้อยู่ห้าสิบสองพัน
โดย
อ่ะ
ใจ
เอาไว้ซื้อข้าวซื้อกินไทยกันนะ
โดย
ไปบางทีอันน้องอาจจะบูเวลาน้องไปซื้อเครื่องซื้ออย่างนี้ตามเรทธนาคารเขาจะไล่ให้น้องห้าสิบสองพันนะ
โดย
ชี้ไว้ห้าสิบสองพัน บางคนเขาไล่ห้าสิบห้าอย่างก็บ่ต้องไปเปลี่ยนนำเขา เขาไล่ห้าสิบอาจบ่ได้ถือเงินกีบมามื้อนี้นะ
โดย
ก็มีแต่เงินบาทนี่เอาให้น้องแล้วก็ น้องคอยไปซื้อคอยให้เขาไล่ให้นะ
โดย
แต่ว่าต้องไล่เป็นห้าสิบสองแต่อยู่ในเมืองบางบ่อนก็ได้สี่เออห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า แต่ว่าก็มีน้อยบ่อนเขาไปซอกแท้ซอกว่าจึงได้ อันร้อยหนึ่งจะนี่ก็ห้าสิบสองประมาณนั้นแหละ เพิ่นจะเละเพิ่นจะแลกให้เฮานะ เอาเป็นนั่นล่ะก็ตั้งใจเฮ็ดเวียกช่วยเอื้อยนะ
โดย
ดีใจอ้ายก็ไม่เห็นน้องแบบบ่มีไผเปลี่ยนมาหยังอะนะก็ดีใจแหละ ก็มีแต่ช่วยเอื้อยเฮ็ดให้เฮ็ดหยังเพื่อปีหน้าเฮาจะมีข้าวกิน
โดย
แล้วน้องก็เข้าโรงเรียนนะ บ่ต้องออกนะ
โดย
ตั้งใจเรียนมันเก่งนะ <laughs> อยากฮู้ที่เอามื้อหน้าฮู้ที่เอาบอกอ้ายนะ
โดย
ว่าปีนี้นี่เซ็งได้ที่หยังนะ ตั้งใจเรียนเอานะ
โดย
อืมเอาซั่นอ้ายกลับก่อนเด้อ
โดย
ก็โอเคเนาะเฮาก็ได้มาเยี่ยมยามแล้วก็มาอ่าสอบถามอ่าชีวิตการเป็นอยู่ทางน้องๆเพิ่นให้อ่า เอฟ ซี ทุกคนได้ รับรู้นำกันเนาะก็คือช่วงนี้หันเป็นการเฮ็ดไร่เฮ็ดอ่าเวียกเฮ็ดงานเพิ่นน่ะแต่ละมื้อเพิ่นก็ต้องได้ไปเนาะแล้วก็ช่วงนี้หันข้าวของน้องเลิศกับอ่าเอื้อยเพิ่นก็หมดเนาะแล้วก็เฮาก็เอาเงินของผู้ใหญ่ใจบุญอ่าอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นแหละเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะให้กับน้องเอาไว้ซื้อของคบของกินเนาะเพราะว่าเอื้อยก็ไปเฮ็ดเวียกทุกมื้อนะแต่ว่าอุ้งน้ำนี่ตามเฮาสอบถามเนาะ ก็คือฝนตกได้สามมื้อแล้วเนาะแต่ว่ามันก็ซึมอยู่แต่ว่าก็มันก็บ่ออกหมดเนาะ แต่ว่าถ้าดีแท้บ่ซึมนี่ก็แฮงดีเนาะนี่ได้สามมื้อเพิ่นก็นำใช้ไปเด้เนาะก็เกือบยังเต็มเลย ก็ถือว่าอ่าเพิ่นก็ยังได้ใช้ได้สอยน้ำฝนในจุดนี้อยู่เนาะก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็เอามาฝากมาตอนทุกคนได้อ่ารับชมนำกันเนาะ ก็ต้องขอขอบอกขอบใจเนาะอ่าผู้ใหญ่ใจบุญของเฮาอ่าขอให้เพิ่นจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะเงินคำไหลมาเทมาเนาะสาธุโอเคสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะส่วนว่าจะเป็นคลิปใดอะไรอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดี